โอ้ยลมลมลมมื้อนี้ มีแดดออกมาหน่อยนึง เดี๋ยวเดินไปดูตรงนู้นก่อน หาเดินดู โอ้ พูดนะงัวฮ้องม้อม้ออยู่นะ ฉันจะไปดูแรคคูนว่ะ แรคคูนมันนอนอยู่ตรงนั้นเมื่อวานเนี่ยนะ ฉันทำไมถ่ายไม่เห็นนะ อ๋อ หรือเปล่าวะ ตาเห็นบ่ชัด ฉันอยากจะเด็ดนะ ฉันขอซูมเข้ามาสินะ โอ้ยแรคคูนมันนอนอยู่ในหูนั่นพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว มันอยู่บนต้นไม้เด้อพี่น้องแรคคูนนะ หัวมันโผล่ลงมา น่ารักน่ารัก เขาจะอยู่สูงที่สุดเพื่อไม่ให้สัตว์อื่นมารบกวนเขานะ ห้าตัวนะคิดดู มันจะอยู่ในรูในไอ้พาดอยู่ทั้งต้นไม้นะพี่น้อง เมื่อวานนี่เห็น โอ้ยพ่อใหญ่ถ่ายไว้ในโทรศัพท์เขานะ อยู่ตรงในรูตรงนั้นแหละนะตรงรูตรงโกนตรงนั้นเลยพี่น้อง แต่ว่าคอยกัน คือบ่เห็นว่า มันอยู่ในโกนในหูนะ ก็หาทายเบิ่งสัตว์นั่นแหละ <laughs> หาเดินดูก่อน ว่าจะไปหน้าบ้านมันไม่มีอะไรดู มันมีแต่ใบไม้ร่วงเต็มเลย ไปหลังบ้านดีกว่า เพื่อจะเห็น เห็นนี่ยังก็จะเห็นแต่แมวบ่หรอนี่ ใส่เสื้อสีแดงเลยนะเนี่ยเห็นไหม <laughs> มันจะได้เด่นชัด ท้ายป่าก่อน เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้มันยาวๆไปเลย นะ คุยไปเรื่อยตามภาษาเลย เนาะ เพิ่งจะเสร็จจากงานก็เข้าป่านี่แหละ เสร็จจากงานบ้านแล้วก็มาพักผ่อนคลายเครียด ไม่ฉะนั้นฉันจะนอนหลับไง ฉันก็ต้องเดินซะก่อน หาเดินในป่าก่อน อาบน้ำอาบท่าเสร็จก็ออกบ้านแล้ว โอ้ย ลมหนาววีวี อากาศหนาวพี่น้องเอ้ย ตามประสาคนบ้านป่าไม่มีเพื่อน <laughs> ก็ต้อง เราไม่มีเพื่อนเราก็ต้องวิ่งออกหาเพื่อน หาเพื่อนในป่า เพื่อนเราก็คือสัตว์ไง เดินหาป่า หา โอ้ย โอ้ย เห็ดอันนี้ เห็ดตะปูคือเกิดหลายแท้ปะ พุ้นนะ เห็ดอันนั้นคือบ่เกิดเนาะ ย่างหาเบิ่งก่อน นี่เนาะ อันที่จริงน่ะเนาะ ข้อยก็น่าสิกวาดอันนั้นลงไปนี่เด้ ข้อยหันเมื่อยข้อยแล้ว กวาดอีหยังก่อนละ กวาดใบไม้น่ะเนาะ ลงไปในทิ้งในท่อนั่นน่ะ มันอันนั้นเด้พี่น้องเบิ่ง ข้อยสิพาไปเบิ่ง แล้วก็ย่างลงค่อยนี่ ตรงนี้เนินๆ แล้วทีนี้ต่ำๆ ลงมา เพราะว่าดินมันทรุดไงพี่น้อง ดินมันทรุดเด้อพี่น้อง หน้าฝนฉันก็บ่อยากมาเดินเลาะนี่ มันดินทรุดเบิ่ง ดูสิว่ามันน่ากลัวขนาดไหน มันน่ากลัวมาก ดูสิ นี่ ไม่ได้ใช้งานเลยตรงนี้นะ เนินตรงนั้น แล้วฉันจะเดิน เดินลงไปตรงตารางก็ได้ นี่นะ เดินไปตรงนี้ดีกว่า ค่อยลงมาเนี่ย <laughs> พ่อใหญ่ว่าดินมันสิทรุดเด้ อย่าย่างลงไปเด้อว่าซั่น นี่ ตรงนี้แหละดินทรุดนี่ ฉันก็เดินลงมา ถ้าหน้าฝนฉันก็ไม่เดินลงมาหรอก มันไม่ได้ใช้ประโยชน์เนาะ เสียดายเนาะ ทางน้ำไหลนี่ คลองกว้างๆ เลยนะ นี่จากนี่มาถึงนี่นี่ ใช้งานไม่ได้เลย จนถึงนู่นไปยาวเลย จะขนไม้ลงมาทิ้งในนี้ก็จะดี เศษไม้เศษไหลนี่ เป็นตะขนลงมาทิ้งเด้อ เขาก็ดูปานนั้นอยู่บ่ ดูเขาก็เมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ เหนื่อยเว้ย <laughs> นี่ ถ้าขนไม้ ถ้ามีรถไอ้นี่เนาะ ไถลงมานี่คือสิดีบ่ โอ้ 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 ล้ม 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 ดูสิ ตรงนี้เนาะ หน้าดินมันทลายลงไป แล้วตรงนู้นขึ้นไปข้างบนนู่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 น สัญญามาหม่องปูนล่ะ มันต่ำมากตรงนี้ เดี๋ยวจะเดินไปดูตรงนี้ ไปดูสัตว์สิ ดูทางน้ำไหลนะ เดินทางน้ำไหล เสียดายเนาะ อู้ ตรงโน้นใกล้จะโล่งเลยเว้ย ตรงโน้นน่ะ ใบไม้มัน โอ้ เขาตัดข้าวโพดออก มันก็จะโล่ง มันก็จะมองเห็นกันนะทีนี้เห็นไหม ก็จะพาไปดูท้ายสวนฉันนะ ท้ายป่าท้ายสวนฉันนี่แหละ ดู อ้าว โอ้ย น้องแม่ใหญ่นี่ก็เลย <laughs> ตามภาษา ต้นไม้มันหักบ่นี่ ฉันก็บ่ได้อันจัดระเบียบมัน ทางเดินฉันก็รกๆ นี่ ฉันก็เมื่อย ดึงมันลงมานี่ก็ได้ แรงไม่เยอะพอ ว้าย ดึงบ่ไหวว่ะ มีแต่ไม้โอ๊กน่ะ มันก็ไม่ไหวสิเนาะ ต้นโอ๊กเด้อพี่น้องนี่ บ่ไหว แบบเนื้อมันแน่น เนื้อมันแข็งน่ะพี่น้อง ฉันลากบ่ไหวน่ะ เออ เดี๋ยวฉันจะไปแอบดูไอ้สัตว์ไอ้นั่นมัน ไอ้พอสซัม ฉันเอาถ้วยมาใส่อาหารให้มัน อยู่ในนั้นอยู่เปล่า ยังอยู่ในนั้นเปล่า ไม่โกรธนะ ฉันก็บ่กล้าส่อง เดี๋ยวมันกระโดดใส่หน้าฉันจะว่ายังไง <laughs> เออ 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 ตรงนั้นฟาร์มวัวเขานู่น มีอะไรล้มอีกไหมตรงนี้ โอ้ ลมพัดวีวิว แต่ถ้าเกิดหิมะตกจริงๆ นะ ฉันก็ไม่ได้เดินมาตรงนี้ เดินมาไม่ถึงหรอก เพราะมันหนาว เดินมาไกลขนาดนี้ไม่ได้หรอก หนาวแข็งตายห่า คุณน่ะ ลม โอ้ย ลมพัดกระหน่ำด้วยเนี่ย ลมแรง โอ้ย อู้ หนาวคัก หนาว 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 หนาวก็ยังมาเข้าป่า บอกผู้เดียวงาบงาบ โอ้ย หนาวคักพี่น้อง มันก็ไม่มีอะไรดูหรอก แต่ว่าฉันก็อยากเดินมาดูป่าออกกำลังกายขาฉันเฉยๆ หรอก เดินออกกำลังกาย โอ้ยเขาตัดโล่งแล้วเดี๋ยวพามาดูสิ เขาตัดเอง โอ้นั่นตรงตีนเขานะพี่น้องนะ มันจะเป็นบ้านคนนั่นน่ะทะลุไปตรงนู้นน่ะบ้านฉัน แต่บ้านในป่าแต่ว่าหน้าบ้านฉันก็เป็นห้างสรรพสินค้านะอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงว่า มันเป็นเมืองเล็กๆแต่ว่า ไม่รู้จะอธิบายยังไง หลังบ้านเป็นป่าเป็นภูเขา <laughs> หน้าบ้านเป็นห้างอย่างเงี้ย มันก็ดีนะเป็นเมืองเล็กๆแต่ว่ามีครบทุกอย่าง มันก็ดีโอ้ลมแห้ง